เหมือนกันนะครับ ซึ่งเรามีการเตือนภัยมาตลอดเรื่องของขบวนการ call center ที่โทรมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบ้าง และบอกว่าปลายสายเนี่ยคุณเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ค่ะ
นี่คนดีครับแบบว่าผมพอฟังไปแล้วตกใจต้องการให้ตรวจสอบไง ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจอ่ะก็เลยพลาดฮะเสียหายไปเป็นล้านนะ อีกคนนึงครับคือว่าเขาก็ทำมาค้าขายอยู่ มีคนแอบอ้างเป็นสรรพากรโทรมาฮะแล้วก็ต้องให้ทำการตรวจสอบอีกละ เสียหายไปสองล้านครับสองเรื่องนี้ฮะเสียหายไปราวๆสามล้าน เรื่องนี้จะมีทางออกอย่างไร ติดตามจากคุณอุษาเอี่ยมสุวรรณนะครับ
แล้ววันนั้นเป็นไรหมวดทำไมผมโทรไปหมวดตัดสายผมทิ้งหมดเลย
อ๋อพอดีไอ้ อยู่นอกอยู่นอก อยู่
ตรงเนี้ยเรายังดำเนินการอะไรไม่เสร็จเลยนะหมวดนะ
นี่เป็นคลิปหลังจากที่อดีตตำรวจนายหนึ่ง
นะ
ก็ตรงเนี้ย
ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาให้โอนเงินซ้ำ
มาเนี่ยก็คือที่ว่าส่งตรวจสอบเนี่ย
หลังก่อนหน้านี้ถูกหลอกให้โอนเงินไปหนึ่งล้านบาท
มันมีแค่บัญชีเดียวอยู่เลยเนี่ย ก็เลยตั้งหลายบัญชีที่ยังไม่ได้ส่งตรวจสอบเลยเนี่ยผมก็รอติดต่อหมวดเนี่ยให้ได้เนี่ย
เออ
อดีตตำรวจเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนมีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารแจ้งว่ามีเงินเข้าบัญชีมากผิดปกติอาจมีส่วนพัวพันกับยาเสพติด
ตอนมันแจ้งสอสยังติดต่อได้นะ
ให้ผู้เสียหายโอนเงินเพื่อตรวจสอบ
การทำที่สอสทำได้เลย
ซึ่งขณะนั้นผู้เสียหายไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารในโทรศัพท์มือถือปลายสายจึงแนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันเพื่อทำการโอนเงิน
รูปภาพรูปอะไรที่ว่าเขานั่น อยู่ตอนนึงเขาบอกให้กดโอนเงิน ผมก็ถามว่ากดทำไมเขาบอกสารวัตรต้องการดูยอดเงินมีเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะเอาผมก็กดไป เสร็จแล้วเขาบอกเลขบัญชีสารวัตรมั้งบอกนี่เลขบัญชีสารวัตรนะ เขาบอก ให้กดเลขหนึ่งและศูนย์หกตัว เขาไม่บอกเงินล้านนะเขาบอกให้กดแบบนั้นผมก็กดตามเข้าไปตอนตอนนั้นก็เคิมตามเข้าไปเลย เสร็จแล้วเขาพอบอกกด บอกให้กดยืนยัน พอยืนยันปุ๊บมันขึ้นเป็นชื่อผู้หญิงขึ้นมา ขึ้นชื่อผู้หญิงว่าผมก็เอะใจผมก็ถามเอ้า ทำไมบอกบัญชีสารวัตรทำไมเป็นผู้หญิง ผมก็รู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วใช่ไหมล่ะ
เพียงเวลา ห้า ชั่วโมงเท่านั้น อดีตตำรวจนายนี้โอนเงินไปจำนวน หนึ่ง ล้านบาท แต่เมื่อโอนเงินไปแล้วปลายสายยังติดต่อให้โอนเงินซ้ำ แต่ผู้เสียหายไม่ยินยอมและรู้ตัวว่าถูกหลอก จึงเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้ช่วยเหลือติดตาม
ตอนมันแจ้งสอสยังติดต่อได้นะ
นอกจากนี้ผู้เสียหายอีกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานผลิตเบเกอรี่ย่านลาดพร้าว ก็ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์หาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรแจ้งเรื่องค้างภาษี พร้อมแชทไลน์ส่งลิงก์เพื่อให้ส่งงบการเงินประจำปี และให้อัปเดตข้อมูลส่วนตัว แต่เมื่อกดลิงก์แล้ว หน้าจอโทรศัพท์มือถือค้างและดับไป
คุณคุณจะต้องตามตามเหมือนสรรพากรทั่วไปอ่ะเขาก็บอกว่าคุณจะต้องอัปเดตข้อมูลนะที่ที่ที่ยังไม่ได้ส่งงบเนี่ย อ่าต้องรีบอัปเดตนะแล้วเพียงแค่เพียงแค่แบบเป็นแค่เว็บไซต์อ่ะที่เราจะเข้าไปอัปเดตอ่ะ แค่นั้นเลยก็คือโดนรีโมทเลย นอกนั้นเราไม่ได้แตะอะไรมือถืออีกเลยคือจบแค่นั้นเลย ใช่คือเราก็เลยไม่ได้เอะใจในตอนแรกเพราะเพราะเขาก็อ้างว่าสรรพากรสรรพากร เหมือนกันหมด
หลังจากระบบทำการโอนเงินเอง สองล้านบาท ผู้เสียหายรีบโทรไปยังธนาคารต้นทางเพื่ออายัดบัญชี พร้อมแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัย ก่อนเดินทางไปพบตำรวจไซเบอร์เพื่อให้ช่วยติดตามคดี การออกมาร้องเรียนในครั้งนี้ ต้องการเตือนภัยให้กับผู้เสียหาย ให้เห็นถึงกลโกงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายมุม พร้อมขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคดีอย่างถึงที่สุด
เรามาแจ้งสอส
อุษาเอี่ยมสุวรรณไทย พี บี เอส รายงาน
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับผู้ชมครับเรามีความเชื่อมั่นว่ารายการสถานีประชาชนนะฮะเรามีการเตือนด้วยความถี่มากเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยขนาดเตือนแบบนี้นะฮะยังพบผู้เสียหายเกิดขึ้นทุกวันด้วยนะฮะวันนี้เราต้องหาทางออกแล้วก็เพื่อที่มีการประกาศไปว่าอุทาหรณ์ในการที่จะรับมือกับกระบวนการเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ
ทางออกเรื่องนี้คือต้องมาถอดบทเรียนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เสียหายทั้งสองเคสมานั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วท่านแรกค่ะ ร้อยตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์พนมวันท่านเป็นผู้เสียหายเคสนี้เสียหายไปหนึ่งล้านบาทค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองค่ะมาถอดบทเรียนกันนะคะกับคุณโดนัทค่ะเป็นผู้เสียหายเคสนี้เสียหายไปสองล้านบาทค่ะ และมาหาทางออกเรื่องของข้อกฎหมายค่ะกับอัยการณรงค์ศรีรสันค่ะอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีสามท่านนะครับ
เริ่มต้นจากร้อยตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ก่อนเลยต้องบอกว่าอดีตเคยเป็นตำรวจ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เกษียณอายุราชการแล้ว
ครับ
เรื่องที่น่าสนใจก็คือผู้ก่อเหตุเขาใช้คำพูดอะไรคะในการโน้มน้าวใจให้เรานั้นโอนเงินไปอะค่ะ
เขาอ้างว่าผมไปเปิดบัญชีไว้ที่มุกดาหาร
ค่ะ
แล้ว ผู้ เขาจับไอ้ผู้ต้องผู้ต้องหายาเสพติดได้โอนเงินมาให้ผมเก้าล้านหก
โอ้โหค่ะ
แล้วผมได้ค่าตอบแทนเก้า เก้าแสนหก
ค่ะ
ครับ แล้วก็บอกว่า จะให้ผมไปแจ้งความในสองสองชั่วโมง อันนี้ผมบอกไปไม่ได้ เพราะพอไปไม่ได้เขาบอกเดี๋ยวจะสอบสวนทาง ทางไลน์
ค่ะ
คราวนี้ก็เปิดไลน์คุยกับผม
วิดีโอคอลไหมคะหรือว่าคอลโทรศัพท์คุยกันเฉยๆคะ
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ไลน์
ค่ะไม่เห็นหน้าเขานะ
ครับ ตอนแรกเขาเขาให้ดูบัตรดูแล้วก่อนเขาถ่ายเป็นห้องสอบสวนห้องอะไรแล้วก็เชื่อใจครับ
อืม
อืม
ถ่ายให้ดูแล้วก็ พอพอนั่นปุ๊บเขาก็ ทำมาว่าสอบสวนผมทางไลน์เขาก็ถามชื่อผมอะไรผมแล้วก็ถามว่ามีบัญชีกี่บัญชี
ค่ะ
ผมก็บอกตามตรงนะว่ามีกี่บัญชี แล้วก็คราวนี้บัญชีธกสผมไม่บอกเขาว่าเขาถามยอดเงินเท่าไหร่ผมบอกมีล้านกว่า
อ๋อ เผลอไปบอก
อืม
ไปบอกเขา
ยอดเงินในจำนวนบัญชีตรงนี้ด้วย
ครับครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เขาก็ถามว่าสมุดบัญชีอยู่ที่ไหนผมบอกอยู่บ้านตอนนั้นผมอยู่โรงพยาบาลครับไปเอา
อืม
ค่ะ
ยาเขาบอกให้กลับบ้านไปเอาบัญชีมาเดี๋ยวธนาคารจะปิดให้มาทำให้มาทำให้ที่โอนทางโทรศัพท์อ่ะ
ค่ะ Mobile Banking ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอผมทำเสร็จปุ๊บเขาว่าโทรศัพท์มาหาเขาให้ผมมานั่งที่รถตอนนั้นฝนตกด้วยก็ผมมานั่งที่รถแล้วก็เขาก็บอกให้ผมกดแอปแอปนะครับผมก็ผมไม่เคยว่ากดตามเขาบอกกดกดไปเรื่อย
อืม
กดตัวเลข
ตาม ครับกด
ตัวเลขตามที่เขาแจ้งมาหรือว่ายังไงฮะหรือว่ากดรหัส
กดกดแอปก่อนคราวนี้มันขึ้นขึ้นว่าไอไอโอนเงินมันเขาบอกให้กดที่โอนเงินผมก็ผมก็ถามว่าทำไมต้องกดโอนเงินเขาบอกว่าสารวัตรก็ต้องการดูว่าเงินมีเท่าไหร่ใ
ค่ะ
อืม
ช่ไหมครับคราวนี้ผมก็กดโอนเงินปุ๊บเขาก็บอกกดเลขหนึ่ง
อืม
และศูนย์หกตัว
ครับ
ผมก็ก็กดตามเขาคราวนี้ก็บอกบอกกดยืนยันผมกดยืนยันปุ๊บขึ้นมันมันเป็นชื่อผู้หญิงขึ้นมา
อ่า
ผมก็เอะใจอ้าวไหนบอกชื่อสารวัตรมันก็เงียบไปเงียบไปผมก็ปิดโทรศัพท์ก็นึกขึ้นได้ว่าโดนหลอก
โดนหลอกละตอนนั้นรู้ตัวละ
กลับ รู้ตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับผู้ชมอย่างนี้นะฮะบางคนจะถามว่าทำไมตำรวจยังถึงแบบถูกหลอกได้แต่ว่าท่านณรงค์ฤทธิ์เนี่ยท่านเป็นผู้สูงวัยด้วย
ครับ
พอเผยเผยตัวเลขนะเจ็ดสิบปีนี่ผมบอกได้เลยใช่ไหมฮะท่านอายุเจ็ดสิบปีนะฮะแล้วไปโรงพยาบาล
ครับ
ไม่เคยเจออะไรลักษณะแบบนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเจอทำแอปทำอะไรผมไม่เคยทำนะโอนโทรศัพท์ไม่เคยทำเลย
ที่บอกแอปก็ไม่เคยทำเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุก็ลวงเราให้เราทำตามเนื่องจากว่าเป็นคนดีมากแล้วก็ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจถูกต้องไหมฮะ
ครับครับ
เราไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ไม่ไม่เคยครับไม่เคย
แล้วทำไมเราถึงกลัวนะฮะ
เขาบอก
ทั้งๆที่เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยมันมีอะไรที่โดนใจเรามันโป๊ะนึงเนี่ย
เขา เขาบอกเดี๋ยว
จึงยอมทำตามเขา
เดี๋ยวสารวัตรเขาจะออกหมายจับใช่ไหมเขาบอกว่าจะออกหมายจับเรื่องฟอกเงินว่าเราฟอกเงิน
อืมอืม
คราวนี้ผมก็อ้าวผมก็บอกผมไม่เคยทำแล้วก็เขาบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมาแจ้งแจ้งความภายในสองชั่วโมงถ้าไม่แจ้งก็เดี๋ยวจะออกหมายจับ
อืม
ผมก็กลัวคราวนี้กลัวเขาบอกเอางั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวสอบทางไลน์นะ
อ๋อ อืม
เอาสอบทางไลน์ก็คือว่าคุยไลน์แชทคุยกัน
ครับ อ้าวครับครับ
ที่บอกว่าเห็นตอนแรกเนี่ยวิดีโอคอลหรือเปล่าฮะที่บอกเห็นบัตรเห็นอะไรด้วยเห็นหน้าตาด้วยไหมของผู้ก่อเหตุปลายสายแต่ว่าปิดแมสไหมฮะหรือว่าเห็นหน้าของเขาเลย
ครับครับ ครับครับ หน้าหน้าเขาเห็นให้เห็นบัตรตำรวจเป็นบัตรตำรวจ
เป็นรูปมา
เขาส่องไปที่บัตรของเขา
เป็นรูปบัตรครับครับบัตร
ซึ่งอาจจะเป็นการแอบอ้าง
แอบอ้างคือตำรวจตรงนี้มีมีจริงร้อยเวรคนนี้ชื่อร้อยตำรวจโทธีระ รองทรัพย์ก็มีจริง ตัวเขามีจริง
ค่ะ
ฮะท่านรู้จักเหรอฮะ
ตัว
หรือว่าท่านไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ไม่มาเจอตอนหลังเจอตอนหลังผมโทรคุยกับเขาเขาก็บอกว่า
อ๋อ
อืม
เขาโดนมาสามสี่ห้าครั้งแล้ว
อ๋อ
ที่
อ๋อ
คือ
คนอ้างเงี้ย
คือมีคนเอาชื่อของท่านรวมถึงหน้าตาของท่านน่ะไปหลอกแบบนี้ด้วยเขา
ไม่อย่างนั้นเขาหน้าหน้าไม่ใช่เขา
อ๋อ หน้าไม่ใช่เขาเปลี่ยนคนอีกด้วย
อ่า
ถ่ายบัตร
แต่ยืมชื่อเขาไป
แต่บัตรแต่บัตรชื่อชื่อจริง
ปลอมบัตรขึ้นมา
เป็นบัตรตำรวจผมก็รู้
ค่ะ
ใช้ชื่อเลย
ใช่ไหม
เอ๊ะเดี๋ยวบัตร
เป็นบัตรตำรวจเลย
บัตรสมัยก่อนกับบัตรสมัยนี้เป็นยังไงฮะ ต่างกันไหมฮะ
ไม่ไม่ต่างครับ
เหมือนกันเลย
คล้ายๆกันเลยสมัยของท่านมีก็คือว่าคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกัน
เห็นแล้วก็เลย
อ๋อ
อ้าว
อ้าวผมรู้
น่าจะใช่
รู้เป็นบัตรตำรวจมีตาปั๊มตาอะไรเหมือนก็เหมือนบัตรผมนะครับ
แล้วแล้วหน้า
เป๊ะเลย
หน้าของคนที่เราคุยไปสายไม่เห็น
ไม่เห็นนะไม่เห็น
อืมแต่ได้ยินเสียง
อืม
ผมตอนคุยอะหน้าผมเขาเห็นแต่ว่าเขาจะเห็นนะรูปโรงพักอะ
แวบ
รูปโรงพักก็จะถ่ายตลอดถ่ายคล้ายๆแบบ background เลยอะ
ๆ บรรยากาศรอบข้างเป็นยังไง เสียงคอมแบท เสียงวิทยุมีด้วยไหมฮะ
เพราะไม่มีแล้วถ่ายภาพนิ่งเลยภาพนิ่งบนหน้าโรงพักเลย
อ๋อ เป็นภาพนิ่ง
อ๋อ
ขึ้นขึ้นโรงพัก
หมายความว่าสามารถไปก๊อบปี้ภาพจากที่อื่นได้ แล้วก็มาส่ง ไลน์ ให้เรา ระหว่างที่เราคุยก็เปิดดูภาพนิ่งที่เขาส่งให้ว่าผมอยู่ที่สภ.จริง
อืม
ๆ นะ
ครับ
เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงนี้ค่ะ เขาใช้วิธีการหลีกเลี่ยงว่าให้โอนเงิน หนึ่งล้าน บาทนะคะ แต่เขาใช้คำว่าให้กด หนึ่ง และกด ศูนย์ ตามอีก หก ตัว นั่นหมายความว่ายอด หนึ่งล้าน
ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกตัวหรือยังคะว่า เฮ้ย กด หนึ่ง และ ศูนย์ อีก หก ตัวนั่นคือล้านหนึ่ง
ผมคิดว่าเป็นรหัสหรืออะไรแบบว่าสารวัตรเขาบอกจะให้สารวัตรยืนยันให้สารวัตรเห็น
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ผมก็กดตามเขาคราวนี้พอกดยืนยันไม่ไม่ใช่ชื่อสารวัตรผมต้องเอะใจครับ
ครับ ครับ
อืม
เป็นชื่อผู้หญิงขึ้นมา
ค่ะ ก็เลยรู้แล้วก็ไปแจ้งความ แล้วคดีตอนนี้คืบหน้าอย่างไรบ้างคะ ตำรวจแจ้งว่าอะไรบ้างคะ?
เขากำลังจะสอบพยานอยู่ครับวันนี้ว่าจะเรียกไอ้พยานธกสไปสอบ
อ๋อเดี๋ยวได้คุยกับตำรวจไซเบอร์นะฮะ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งฮะ
ครับ
แต่ว่ามีอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็เตือนภัยตลอดเหมือนกัน ไปเกี่ยวข้องที่แอบอ้างเป็นสรรพากร แต่ลักษณะแบบนี้ฮะ อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยระวังมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุก็จะลวงว่าให้มีการกดลิงก์ด้วย คุยกับคุณโดนัทฮะ คุณโดนัทเนี่ยเสียหายไปสองล้าน
ใช่
รูปแบบของผู้ก่อเหตุที่จู่ๆเราไปเจอเนี่ยคือยังไงฮะ เขาโทรเข้ามาหาเรา แล้วพูดข้อมูลอะไรที่มันตรงกับใจเรายังไงฮะ
คือต้องบอกก่อนว่ามีสรรพากรจริงๆ
อืม
โทรหาโทรหาตัวโดนัทเลยเสร็จแล้วคนเนี้ยเขาแทรกมาเลยเขาแทรกต่อจากสรรพากรเนี่ยสองสามวันสรรพากรเนี่ยจะติดต่อเราตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วพอพอเขาแทรกเข้ามาเขาพูดเรื่องต่อเนื่องกันเลย
อืม
เป็นเป็นเรื่องเดียวกันเรื่องการส่งงบการเงินซึ่งมันมันมันต้นปีมันต้องส่งงบการเงินแล้ว
ครับ
แต่แต่โดนัทเนี่ยแจ้งสรรพากรตั้งแต่แรกแล้วว่าล่าช้า
ครับ
อันเนี้ยเขาก็แทรกเข้ามาว่าโอเคมันล่าช้าเนี่ยคุณต้องอัปเดตยืนยันเดี๋ยวจะส่งส่งเว็บให้ยืนยันหน่อยว่าทำไมถึงล่าช้า
อืม
พอพอเรากดเว็บเราไม่ได้ทำอะไรเลยค้างเป็นหน้าจอว่าอ่าโทรศัพท์กำลังเหมือนเข้าเว็บ แล้วก็ห้ามใช้โทรศัพท์อะไรต่าง ๆ ก็คือโทรศัพท์เราใช้การไม่ได้แล้ว
ฮะ
ทีเนี้ยเราเริ่มสักประมาณ สิบ นาทีมันค้างอยู่อย่างงั้นนานมาก เราก็เริ่ม เอ๊ย ปิดหน้าจอก็ไม่ได้ ปิดเครื่องก็ไม่ได้
อืม
ทีเนี้ยแฟนเริ่มรู้แล้วว่า โอเค โดนหลอกแน่ ๆ
เดี๋ยวนะฮะตอนที่แบบว่ามือถือมีปัญหาเนี่ย เราได้ไปกดลิงก์อะไรด้วยไหมฮะ
กดเข้าเว็บค่ะ เว็บ เว็บของ เว็บของราชการเลย
เขาส่งมาทางไลน์คือแลกไลน์กัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือตอน
แล้ว
ตอนแรกเนี่ยโดนัทไม่ว่าง
ครับ
เขาก็บอกว่า อุ๊ย ขอ ล ขอ add LINE ไปก่อน เพราะว่ามันเรื่อ เรื่องด่วน คือเขาเร่งเราเรื่องด่วนเลย
โอ้
อืม
อ๋อก็เลย add ไลน์กัน
ซึ่ง ใช่ ก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีสรรพากรจริง ก็คือเคยคุย
ครับ
LINE กันเหมือนกัน
แต่ว่าคนจริงเขาไม่ได้ส่งลิงก์อะไรมาให้ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ส่ง
อ่าแต่นี่ต้องสืบเนื่องกันเวลาไล่เลี่ยกันปุ๊บปลอมเนี่ยส่งมาเห็นโลโก้เป็นสรรพากร
ที่ ใช่ ใช่
พูดจาอะไรคล้ายๆกับเจ้าหน้าที่
ใช่ ทุกอย่างคล้ายกัน เรื่องต่อเนื่อง
แล้วแล้วบอกให้กดเข้าไปในลิงก์นั้น
ใช่ค่ะ กดเข้าเว็บ
เขาออกกลอุบายอะไรให้เรากดเข้าไปฮะ
เขาบอกว่า อะ แค่อัปเดตข้อมูลให้หน่อยว่า ยืนยันว่า เออ เดี๋ยวเราจะส่งงบการเงินนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะส่งวันนี้ ๆคือยืนยันว่าเรายังทำอยู่
โอ้ ครับ
ค่ะ
แต่ แต่พอเข้าเว็บปุ๊บมันค้างเลย
เนี่ยคุณผู้ชมต้องจับโป๊ให้ได้นะเมื่อไหร่ที่บอกว่าให้มีการเหมือนไปอัปเดต่เรื่องของข้อมูลอะไรเงี้ย
ใช
ค่ะ
ใช
ต้องพึงระวังเอาไว้ตอน
่
ห้ามกดลิงก์
ตอนนั้นคือยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ไม่ ไม่ ไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าแค่คลิกเข้าไปอะ มัน มัน มันก็เป็นหน้าเหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้น
อืมเหมือนดาวน์โหลด
เออ
ใช่ ดาวน์โหลดอยู่ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ค่ะ
กำลังหมุน ค่ะคุณโดนัท
เออ
คุณโดนัทตั้งข้อสังเกตไหมคะว่าเรื่องนี้มันบังเอิญเกินไปไหม
ใช่ มัน มันบังเอิญมาก
บังเอิญที่ว่านี้ก็คือตอนแรกเรามีการพูดคุยกับสรรพากรจริง ซึ่งเป็นตัวจริงจากหน่วยงานจริง
ๆใช่ค่ะ
โทรศัพท์พูดคุย
ใช่ค่ะ
ทักไลน์แยกส่วนตัวด้วย หลังจากนั้นไม่นานก็มีมิจฉาชีพแฝงเข้ามาบอกว่าเป็นสรรพากรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้กดลิงก์เพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลต่อจากคนแรกอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เรา เราที่เราบอกว่ามันบังเอิญเกินไปเราตั้งข้อสังเกตแบบไหนคะ
คือเรา เรา เราคิดว่า เฮ้ย ไอ้ แล้วเราก็เริ่มคิดแล้วว่า ไอ้สรรพากรที่เราคุยก่อนหน้าเนี้ย มันจริงใช่ไหม
เออเริ่มระแวงแล้ว
อืม
ใช่เพราะว่า
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่า อะ อย่างคนทำบัญชีของโดนัทอะ เขาก็เริ่มบอกว่า สรรพากรเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่โทรมา
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ย อย่าง อย่างเมื่อปลายปีที่แล้วอะ เราก็เข้าไปที่สรรพากรจริง เขาโทรมาแล้วก็บอกว่านัดแนะให้ไปสรรพากร
อืม
ก็มีไปจริง
อืม
ๆ มันเลยทำให้เราเชื่อ
อืม อืม
ว่า อ๋อ อันเนี้ยคือเขาต่อเนื่องกันจริง ๆ
ครับมันจังหวะนะฮะเราเคยคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะทั้งดรโกเมนหรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่เขาดูแลความมั่นคงปลอดภัยบอกว่าผู้ก่อเหตุมักจะมีวิธีการเหมือนมาสืบหาข้อมูลก่อนของผู้เสียหายเนี่ยเฝ้าดูเฝ้าติดตามไปสักระยะหนึ่งเก็บข้อมูลมาพอจบจังหวะปุ๊บเนี่ยฮะช่วงเวลาที่มันตรงใกล้ๆกันเช่นถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่จริงนะ
ใช่
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานปุ๊บมามาสวมรอยแล้วเพราะเขามีเบอร์เราเราเคยไปลงข้อมูลในเว็บไซต์อะไรบางอย่างของหน่วยการภาครัฐบ้างไหมครับ
ใช่ ไม่เคยเลย แต่ อาจจะเพราะว่าเราเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วเราเป็นกรรมการมันต้องลงชื่อลงลงเบอร์
อ๋อ ก็ค้นหาได้ง่าย
ใช่ค่ะ
ค่ะคล้ายๆกับเป็นบุคคลสาธารณะด้วยที่ต้องมีหมายเลขโทรศัพท์ให้หน่วยงานในการ
อา ตรงนี้อาจจะเป็นจุดอ่อน อ้อ ครับ
ใช่ค่ะใช่
ติดต่อด้วยเอาล่ะ มาหาทางออกกับอัยการณรงค์กันหน่อยเคสสองเคสแตกต่างกันนะคะเคสแรกเนี่ยของอดีตตำรวจเนี่ยคือกดโอนเอง
ครับ ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็บอกว่าเอาเงินไปตรวจสอบกับตำรวจ
ครับ
กับเคสที่สองเนี่ยของคุณโดนัทกดลิงก์เองจากนั้นถูกรีโมทโทรศัพท์
ครับ
ส่วนคนที่โอนออกไปคือมิจฉาชีพโอนออกไปแตกต่างกันค่ะ
ครับ
อัยการคะ แบบนี้วิธีการช่วยเหลือทางด้านกฎหมายแตกต่างกันด้วยไหมคะ
ครับก็ไม่ได้แตกต่างกันครับเป็นเป็นวิธีการแค่นั้นเองนะครับก็รูปแบบเดิม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องขอพูดคำซ้ำอีกทีก็คือว่าคนหลอกกับคนเดิมแต่คนถูกหลอกนะเปลี่ยนคน
อืม ค่ะ
อืม
เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณเดียวเตือนเมื่อกี้ที่ที่ที่บอกว่าตัวระบบคอมพิวเตอร์ที่เรากดเข้าไปเนี่ยนะครับอาจจะเป็นไปได้ที่มันตามเราอยู่หรือบางครั้งก็อาจจะเราไม่รู้เราโพสต์ว่าวันนี้ไปติดต่อสรรพากรเขาตามจาก
ครับ
Facebook เราหรือเขาตามจากอะไรที่เราไปโพสต์เหมือนที่อาจารย์มหาลัยท่านหนึ่งที่มาตอบในรายการเราว่าเรานั่นแหละเป็นคนให้ข้อมูลกับคนร้ายเอง
อืม ครับ
เราไปไหนอย่างเราไปที่จังหวัดอื่นเราก็ไปโพสต์ว่าเราอยู่จังหวัดไหน
ครับ
แล้วเขาก็จะไปดึงตามเราอยู่ตรงนั้นแล้วก็หาโอกาสนะครับแล้วก็สรรพากรก็
อืม
เว็บเตือนเหมือนที่น้องบอกเว็บมันใกล้เคียงกันมากนะครับเว็บมันใกล้เคียงกันมากไอ้ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่ทันได้ดูไม่ทันได้ระวังนะครับ ในกฎหมายก็เหมือนกันครับเป็นการนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นเท็จแล้วก็เป็นเรื่องฉ้อโกงซึ่งฉ้อโกงเนี่ยเป็นเรื่องฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น
ครับ
ค่ะ
อืม
ทั้งคู่นะครับต้องฝากพนักงานสอบสวนด้วยเพราะฉ้อโกงธรรมดาเนี่ยหลอกให้โอนเงินธรรมดาไม่แสดงตนเป็นตำรวจไม่ได้แสดงตนเป็นสรรพากรเนี่ยโทษแค่สามปี
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเขาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นตำรวจเมื่อกี้ใช่ไหมครับแล้วก็แสดงตนเป็นสรรพากรอันนี้โทษห้าปี
โอ้โฮหนัก
อันนี้โทษต่างกันเนาะตรงนั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยแต่ทั้งสองความผิดนั้นยอมความได้ทั้งคู่
อืม ครับ
มันกลายเป็นความผิดที่ต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือนสองท่านนี้แนะนำแล้วก็ตอนนี้ก็จบแล้วคือร้องทุกข์แล้วทั้ง
อืม
ค่ะ
คู่ไม่ต้องกังวลเรื่องอายุความ ถ้าเกิดไม่ร้องทุกข์ภายในสามเดือนสองข้อหานี้ไม่ว่าจะฉ้อโกงธรรมดาหรือฉ้อโกงเป็นคนอื่นก็จะข้ออายุความจะขาดนะครับ
อืม
แต่ที่สำคัญที่ต่อมาก็คือว่าเมื่อน้องเขาโอนเงินไปแล้วแจ้งความแล้ว สถาบันการเงินที่ได้รับแจ้งเนี่ยเขาตัดการโอนไปยังบัญชีอื่นทันไหมเพราะในพรบป้องกันการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะมาตรการนะเนาะ
อืม ค่ะ
ที่ออกมาใหม่เนี่ยเขาเมื่อสถาบันการเงินได้รับแจ้งจากตำรวจได้รับแจ้งจากน้องแล้วเนี่ยต้องไปฟรีซเงินเอาไว้
ครับ
นะครับเจ็ดวันนะครับอ่าแล้วก็เพื่อให้พนักงานสอบสวนดำเนินการแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันเนี่ยก็ไม่รู้แบงก์จะรับผิดชอบอย่างไร
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือแบงก์ของน้องก็ที่ผูกไว้พวกนี้นะครับได้มีมาตรการเตือนน้องๆกับพี่ตำรวจแล้วหรืออย่างว่าท่านอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ถึงเตือนแล้วก็ฝ่ายผู้เสียหายไม่ได้ทำแต่ในฝ่ายของธนาคารมีมาตรการอื่นอีกไหมที่จะป้องกันไม่ให้คนโอนเงินเข้าไปเพราะเป็นเรื่องของธนาคารกับธนาคารสองธนาคาร
อืม อ้อ อืม ครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็ต้องฝากท่าน
ครับ
ผู้การนะครับทางปอทปสนะครับมาดูด้วยว่า เมื่อเขามาเตือนชาวบ้านไม่ให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ในกฎหมายป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยมันดันไม่มีความผิดเกี่ยวกับสถาบันการเงิน
โอ
สมม้ติว่า แป้งเป็นธนาคาร A คุณเดียวเป็นธนาคาร
ค่ะ
B ก็บอกว่าแป้งได้รับแจ้งจากผู้ร้องให้ระงับการเงินเอาไว้แล้วก็แจ้งพนักงานสอบสวน
ครับ
และห้ามคุณเดียวโอนต่อห้ามแบงค์คนเดียวโอนต่อถ้าคุณสองคนไม่ทำเนี่ยมันไม่มีกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด
อืม โอ
แต่ให้ทำแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็ในทางแพ่งก็รับไป
้ ครับ อืม
ว่าคุณว่าคุณก็บอกให้ฟีดแล้วคุณไม่ฟีดล่ะอันนี้คุณต้องรับผิดชอบเงินที่เขาหายไปนะแต่ว่าในด้านอาญาไม่มีบทลงโทษ
ครับๆ โอ
อันนี้ผม้ก็มานั่งอ่านศึกษาหลังจากกฎหมายออกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อน่าห่วงเหมือนกันนะครับแต่พอผมพูดแล้วแบงก์ก็มาว่าผมอีกว่าโอ้ยอัยการเล่นแบงก์เลยเหรอไม่ใช่แต่ว่าคุณมีหน้าที่ไง
ครับ <chuckles>
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้กำหนดความผิดไว้ถ้าคุณไม่ทำ
ครับเอ๊ะ
นะครับ
แล้วแบบนี้อย่างส่วนของคุณโดนัทเนี่ย คุณโดนัทก็ลักษณะคือว่าเขาเจอแบบ
ครับ
Malware ฝังไปแล้วก็มีผู้ก่อเหตุสามารถที่จะเคลื่อนที่เงินจากในแอปเขาไปอีกที่หนึ่งไปกี่บัญชีนะครับ?
ครับผมใช่ครับ ครับ นี่แหละ
ไปถึง สองบัญชี
สองบัญชีบุคคล
ใช่ค่ะ
ครับ
แสดงว่าน่าจะเป็นบัญชีม้าครับ อัยการครับ
ครับ
แบบนี้บัญชีม้า
ใช่
นี่เลยครับใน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 กฎหมายในคำพิพากษาฎีกาปีหกสี่ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะ
ครับ
ระบบที่คนร้ายเข้ามาโดยทางผู้ร้องเนี่ยไปให้ข้อมูลหรือไปไปลิงก์เข้าไปหรือไปกดไปตามที่ท่านพี่ตำรวจบอกเนี่ยแล้วระบบธนาคารของคนร้ายเนี่ยระบบคนร้ายเข้ามาสู่ระบบธนาคารได้อย่างไร
อืม
ในคำพิพากษาฎีกาปีหกสี่ก็เขียนอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าธนาคารไม่มีระบบป้องกันนะธนาคารก็ไม่ใช่ว่าจะรอดทั้งหมดนะ
อืม
เออนะครับเพราะในคำพิพากษาที่ปีหกสี่เนี่ยก็บอกเหมือนกันว่านั่นคือส่วนธนาคารเองเป็นผู้รับฝากเงินเขา
ครับ
ท่านก็มีหน้าที่ในการสร้างมาตรการป้องกันด้วย
ครับ
อยู่ๆคนร้ายเข้าไปสู่ระบบมาตรการได้อย่างไรเออนะครับเพราะมันมันไม่ใช่น้องทำเองไง
เออ ครับ
นะครับหรือพี่ตำรวจก็เหมือนกันโอเคเราระบบพร่องระบบพร่องส่วนหนึ่งเรามีอยู่แล้วเพราะเราไปไปกดลิงก์พี่
อืม
ค่ะ
ตำรวจก็ไปเชื่อแล้วไปโอนนะครับแต่ในส่วนธนาคารล่ะธุรกรรมแบบนี้อย่างพี่ตำรวจโอนกี่ครั้งนะครับ
อืม
ครั้งเดียวครับ
โอน
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเนี่ยเคสนี้โอนครั้งเดียวเนี่ยฟีดไม่ทัน
โอ้โฮ
นะครับแต่ว่าส่วนต่างก็คือแล้วระบบคนร้ายเข้ามาสู่ระบบธนาคารได้อย่างไร
เออ
เนี่ยคือปัญหาที่ธนาคารต้องมีมาตรการป้องกันเพียงพอด้วยเพราะ
อืม ครับ
ค่ะ
คุณรับฝากเงินเขาไว้
เอ๊ะ เห็น เห็นข่าวแวบ ๆ เหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าโอนเงินเกิน ห้าหมื่น เนี่ย หมายความว่าต้องไป
อ่า
สแกน
สแกนหน้า
สแกน
ใบหน้า
เออเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยกฎหมายนี้ออกพี่ก็ทำทำเนี่ยหลังจากกฎหมายบังคับว่ากฎหมายใช้บังคับนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมหกหกของพี่ตำรวจโอนในเมื่อไหร่ครับ
หน้า เออ
ยี่สิบหกเมษาครับ
อ่านี่ก็หลังกฎหมายบังคับนะ
เมษา
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วแล้วธนาคารได้ทำกระทำการตามที่คำสั่งคณะอ่าพรบฉบับนี้พรกฉบับนี้ออกหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกินห้าหมื่นให้ฟิตไว้ก่อน
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วไปถามคนร้ายคนทำก่อนว่าคุณทำหรือเปล่า
เออ
ค่ะ
คุณยืนยันให้ทำต่อไหมอะไรเงี้ย
อย่างงี้แสดงว่ามีช่องหรือเปล่าครับอัยการ
ก็ก็อยู่ที่กฎหมายนะครับว่ามันทำผิดประกาศไปแล้ววันที่เท่าไหร่เพราะกฎหมายเพิ่งมาออกประกาศใช้เมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมแต่คณะกรรมการธุรกรรมประกาศเมื่อวันที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
ที่ว่า ห้าหมื่น บาทต้องสแกนหน้าแสดงตัวยืนยันนะ
ค่ะ
อ่าถ้าของคุณพี่เนี่ย
ครับ
ไปหลังหลังกฎหมายประกาศใช้หรือประกาศอนุบัญญัติฉบับนั้นออกมาใช้อัน
อืม
ค่ะ
นี้ก็ต้องให้ตำรวจไปจัดการกับสถาบันการเงิน
คือตอนนี้สถาบันการเงินทั้งหมด ห้า ธนาคารก่อนเบื้องต้นมีการออกมาบอกว่าใครที่ต้องโอนเงินเกินห้าหมื่น
ครับ
ต้องไปสแกนประมาณต้นเดือนพฤษภาคม ซึ่งก็อยู่ในช่วงเวลานี้แต่ใช้จริงๆเดือนหน้าค่ะอัยการคะ
อ่า ก็ก่อนอีก อ่านี่ก่อนอีกแล้วของคุณลุงก็ของคุณพี่ก็ก่อนเนาะไปโอนซะก่อน
มิถุนายนค่ะ
ใช่
มิถุนายนถึงจะเริ่ม
เออนั่นแหละครับนั่นแหละคุณเดียวถามเมื่อกี้ครับผม
ค่ะอัยการค่ะ
ครับ
แต่ปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วกฎหมายที่ออกมาก่อนก่อนที่จะมีการโอนเงินสองกับสองเคสนี้ก็คือให้โทรศัพท์แจ้งธนาคารได้ภายใน
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนที่จะไปแจ้งความ
ถูกต้องครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าได้หลายเคสเจอปัญหาเดียวกันโทรศัพท์ไปแจ้งธนาคารภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ธนาคารบอกว่ายังแจ้งไม่ได้ต้องไปแจ้งความก่อนจึงเอาใบแจ้งความมาอายัดบัญชีนี่ยังคงเกิดความสับสนระหว่างธนาคารกับตำรวจอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่สับสนนะครับถ้ากฎหมายออกมาบัญญัติว่าให้แจ้งมันมีมาตราสองมาตรานะครับมาตราหนึ่งพนักงานตำรวจเนี่ยแจ้งไปให้
ค่ะ
อืม
อืม
สถาบันการเงินดำเนินการอีกมาตราหนึ่งผู้ร้องผู้ใช้บริการแจ้งนะครับกำหนดให้ธนาคารเหมือนที่คุณแป้งบอกนะครับถ้าไม่ทำก็เป็นเรื่องของแต่ละกฎหมายไปมันคนละส่วนกันนะครับในกรณีสถาบันการเงินผู้ประกอบธุรกิจได้รับแจ้งจากผู้เสียหายให้ทำเหมือนที่คุณแป้งบอกนะครับเฟรชเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปแจ้งตำรวจทันที
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าคุณไม่ทำตามก็เป็นมาตราเจ็ดครับแต่มาตราเจ็ดมันไม่มีโทษไง
ฮะ อืม
อ๋อ
ที่ผมบอกเลยครับมาตราเจ็ดมันไม่มีโทษนะครับถ้าลองนิเวศฟังอยู่ก็ลองดูว่าตรงนี้ทำไมถึงไม่กำหนดโทษสถาบันการเงินไว้ในขณะนั้นเนาะ
ฮะ ครับ ครับนี่ผมพยายาม
นะครับหรือมีหรือเปล่าตรงไหนยังไงผมหายังไม่เจอ
พยายามที่จะสืบค้นข้อมูลเผื่อว่าจะได้ปรึกษาท่านอัยการนะ
ครับ
เพราะว่ารายงานข่าวเนี่ยว่าหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ ออกมาตรการ
กำหนดภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าใช่ครับ
ค่ะเดือนหน้า
ลูกค้าที่ทำธุรกรรมโอนเงินผ่านโมบายแบงกิ้งวงเงิน ห้าหมื่น บาท ต่อรายการและก็วงเงินสองแสน
ครับ
บาทต่อวัน รวมถึงการปรับเพิ่มวงเงินทำธุรกรรมเกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งจะต้องมีการยืนยันตัวตน
อืม
หรือว่า Biometric
ครับ
นะฮะบนโมบายแบงกิ้งเมื่อเข้าเงื่อนไขที่กำหนดโดยผ่านการสแกนใบหน้าหรือว่า Face นะฮะซึ่งก็เป็นการสแกนใบหน้า แต่ทีเนี้ยนี่พฤษภาอยู่
ใช่ครับ
ใช่
แต่มิถุนา โอ้โห
อันนี้อันนี้ก็ต้องฝากคำพิพากษา
<chuckles>
คาบเกี่ยวเลยนะ
ฎีกาปีหกสี่ไปให้ทั้งสองท่านดูแล้วก็เป็นศึกษาแนวทางว่าของเราเนี่ยเราเนี่ยโอเคบกพร่องแล้วธนาคารล่ะคุณมีมาตรการอะไรป้องกันให้เขาบ้าง
ครับ ครับ
มันแบ่งเป็นสองส่วนนะคำพิพากษาฎีกาปีหกสี่นะครับการที่ธนาคารมาแจ้งเตือนเฉยๆมันไม่เพียงพอต่อมาตรการแล้วการที่ให้คนนอกเนี่ยเข้ามาสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารโดยพ่วงเข้าไปและดูดเข้าไปได้เนี่ยมันทำได้อย่างไร
เออ ฮะ
ค่ะ
นี้มีช่องในการฟ้องร้องที่จะ
อ่า ก็ก็ต้องต้องต้องไป
เอาเงินมาไหม
ต้องไปดูพฤติกรรมนะครับเดี๋ยวให้การสอบสวนออกมาก่อน
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วจะได้ดูช่องทางว่ามันดูดไปจังหวัดไหนอย่างไรนะครับเอาไปช่องไหนแล้วช่องนี้เนี่ยมีกฎหมายรองรับไหมในเรื่องการฝากทรัพย์ธนาคารมีมาตรการป้องกันส่วนธนาคารไหม
อืม
อืม
ครับ
ถ้าไม่มีเข้าฎีกาปีหกสี่ก็ต้องไปฟ้องให้ธนาคารชดใช้คำพิพากษาปีหกสี่เนี่ยโอนไปหนึ่งล้านบาทศาลพิพากษาให้ธนาคารคืนเงินมา
ค่ะ
ห้าแสนห้าหมื่น
ครึ่งหนึ่ง
บาทเกือบครึ่งนะครับ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งนะครับบอกว่าเราเองก็มีความเสียหายด้วยธนาคารก็มีส่วนบกพร่องจึงให้จ่ายคนละครึ่งกันไปประมาณคนละ
อืม ฮะ
อ๋อ
ครึ่งนะครับประมาณเฉลี่ยกันไป
อันนี้คือเคสตัวอย่างท่านอัยการณรงค์ค่ะแต่ว่าดูเหมือนว่าเคสของคุณณรงค์ฤทธิ์มีทางออกแล้วนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์ไปสอบถามความคืบหน้าคดีนี้นะคะกับพันตำรวจโทนิคมสอนเหล็กค่ะ
ครับ
ท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความคืบหน้าคือเบื้องต้นได้อายัดบัญชีที่ผู้เสียหายโอนเงินไป แล้วก็ชี้แจงด้วยว่าตำรวจเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนของผู้เสียหาย ซึ่งยืนยันว่าผู้เสียหายจะได้เงินคืนแน่นอน แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยค่ะ
ฮะ
คือเบื้องต้นเนี่ยเจ้าภาพเรื่องนี้เนี่ยได้มีการโอนไปให้กับบชสอทเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ครับก็ต้องบอกประชาชนทุกท่านนะที่รับฟังอยู่หรือว่าดูย้อนหลังนะว่าเมื่อไหร่คุณตกเป็นผู้เสียหายของภัยออนไลน์เนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งคุณต้องรีบแจ้งธนาคารก่อนเลย
อืม
ครับ
อย่างที่สองคุณต้องรีบแจ้ง เว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม เพื่อให้ครบกระบวนการแล้วก็รอเวลาเพื่อเอาเงินคืนกลับมาแต่ว่าเดี๋ยวสองท่านนี้เนี่ยนะอาจจะต้อง ออกไปอยู่ที่ด้านหน้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอีกประเด็นหนึ่งเนื่องจากว่าเราจะมีผู้เสียหายที่เป็นภัยออนไลน์มานั่งอยู่ด้วยแล้วเราจะมีการต่อสายกับท่านรองนิเวศด้วยเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะขอบคุณผู้เสียหายทั้งสองท่านนะคะ
ครับเดี๋ยวเราฟังคำตอบด้วยนะฮะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ครับครับครับ
มากนะครับ
ค่ะ